เราเจอร้านทุเรียนแล้วนะคะ เราจะใช้เราชนะนะคะ ดูกัน
เลือกเลยค่ะเราชนะสแกนได้นะคะ รับทุกโครงการค่ะ
อลิซ่าตอนนี้อยู่ที่ตลาดนะคะ ตลาดคลองถม จังหวัดสกลนคร โรงเรียนอะไรนะ
เออจำชื่อโรงเรียนไม่ได้
โรงเรียนบ้านพังขว้าง <laughs> น่าจะใช่
ดงศิลป์นาฏศิลป์อะไรนี่แหละ
เออ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูตลาดนะคะ อยากกินเครป ลูกชิ้นไส้กรอกอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวเดินดูกันของเยอะมาก นี่ร้านลูกชิ้น เฮ้ย เดี๋ยวค่อยมาซื้อ นี่ไงเชฟเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
สบายดีนะครับ
เขามะปรางหมด
พรุ่งนี้มีไหม
เขาไม่ได้ขึ้นแล้วมันมันก็เหมือนจะวายนะ
เละแล้ว
อืม
มันต้องรอล็อตสองนะคะกำลังออก
ใช่ไหมลูกโอ้โหเจ๊เจ๊ใหญ่บอกว่ารอบ
มันมีพี่คนนึง
โอ้ยเดี๋ยว
สองใช่ไหมลูก
มอสมันมีพี่คนนึงสั่งอยู่นะวันจันทร์แต่ไม่รู้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
รอเขาสั่งกี่ถุง
สาม
ก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ต้องดูก่อนนะคะ
อืมถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรลูก
ว่าลุงลุงแกบางทีก็ว่างขึ้นไม่ได้ขึ้น
อาทิตย์คะเมื่อวานทำอะไรลูกเมื่อคืนทำอะไร
ใจ <laughs>
เมื่อคืนนี้พ่อแม่ไม่สนใจใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูเดินถ่ายก่อน
คนเยอะมากเลยข้างใน
จ้าจ้า
ครับผม
จ้าไปจ้า
อันไหนบ้างคะ
โอ้ง่วงอะไรเนี่ย
แก้วขมิ้นจะพี่โลสามสิบบาทนะฮะ
ฮะ
ขายถูกนะวันนี้
มันสุกเหรอคะ
สุกหวานฮะพวกนี้ฮะน่าลูกดิบอยู่โน่นอันนี้ลูกสุก
เอ้ย ไม่เคยเห็นลูกสุกนะแก้วขมิ้น
ไหนน่ะแก้วขมิ้นมันเพิ่งออกมาช่วงนี้กำลังออกมา
อืม
วันนี้ผมขายราคาพิเศษให้ฮะจากกะสี่โลสามห้าฮะ
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเดินดูกัน อลิสนะมามามา เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอา
นี้มันไม่มีดอก
โอ้ยนั่นไง กินไหมเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> พี่กินตัวไหม เอ้ยของกินเยอะเลยเยอะเลย เราเดินดูเรื่อยๆนะคะ ไปเลยไปเลย อืมขนมครก เดินดูก่อนนะคะ โอ้ยไก่ ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่ อันนี้ขนม ร้านขนมหวาน ยำ โหของกินเยอะจังเลย ขนมหวานขนมปัง ไก่ทอด มีปลาเผาร้านนี้ เอ๊ะ
ค่ะ
เมี่ยง <laughs> ปลาตัวใหญ่มาก โอ้ปลาหมึก ปลาหมึก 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 ร้อยสี่สิบ โลละร้อยสี่สิบ โอ้ ปลาหมึก
ซูชิรับเราชนะ
ปลาหมึก ปลาหมึกถูกลงเนาะ หนูว่าไหม ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ อืม
งามไปหมด เพราะว่าตอนนี้สวยไปหมดแล้ว
ซูชิ
รับคนละครึ่ง
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาซื้อ
เฮ้ย ใช่แล้วเราต้องใช้เราชนะ เออ เรามีเราชนะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้ อืมร้านนี้ก็รับ เขาเรียกขนมอะไรนะ วัฟเฟิลเหรอ
เดินเดินดูก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่มดถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็
เออ อือหือ หอยแครง กิโลละหนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดสิบ โอทะเล เราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ นี่ก็ลูกชิ้น เราเจอลูกชิ้นสองร้านละ ขนมข้าวแตน
นั่งนาง นาง นางปีกปลาหมึกนั่นเป็น
นู่นมีของเล่นเด็กด้วย อลิซ่า
จับจับ
อืม มีของเล่นหนูด้วย นู่นดึงดึงก็มี ดึงดึงอยู่นู่น บ้านลูกโป่งนู่นนะของเล่นนะ อืม อืม เดี๋ยวแม่เดินดูของกัน เราเจอร้านทุเรียนแล้วนะคะ เราจะใช้เราชนะนะคะ เราลืมว่าเรามีเราชนะด้วย นะ คนเยอะจัง
เดี๋ยวลองดูเสื้อผ้าสักหน่อยนะคะพี่มด
อ่าหนูดูกัน
เลือกเลยค่ะเราชนะสแกนได้นะคะ รับทุกโครงการค่ะ
แล้วค่ะ เราใช้เราชนะแล้วนะคะ เป็นการใช้ครั้งแรกของเรา
ใช้เลย
ซื้อทุเรียน
ใช้เลย
กิโลละร้อยห้าสิบ ทุเรียนจันทร์นะคะ หาได้เลยนี่จะถ่ายให้ดู
ก็ทุเรียนจันทร์ค่ะ ปลายปีปีแรก ทุเรียนจันทร์ค่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเธอ
กำลังแกะซื้อสองลูก
เดี๋ยวอัน ต้องมาเป็นหน่วยเร่งรัด
กำลังแกะกำลังแกะ
ฮัลโหล อะไร
<laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่มด
เออ ไปอลิสมา
เดี๋ยวหนูให้เลย
เล่นอยู่นี่แหละ อ่ะ ไป ไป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  ไปหาดูลูกชิ้นดีกว่าไป ไปซื้อลูกชิ้นกินไป เออเล่นอยู่นั่นแหละ เช็บไปเช็บไปเช็บ ไปเลยจ้า
ถั่วหวานถุงละสิบบาทค่ะ สามถุงยี่สิบห้านะคะ
เนี่ย เท่าไหร่
ถุงละสิบบาทค่ะสามถุงยี่สิบห้าค่ะ
เอาตัวนี้เอาไหม
เอาแล้ว
เนี่ยพี่เอาเนี่ย ไปไปหาเคฟดีกว่า เคฟกับลูกชิ้น ซื้ออะไรไปให้พี่ก้าดีนะ
เออไหนเรา
อ๋อใช่ใช่ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะด้วย
พี่ว่าจะกินหรือเปล่า
ตัวใหม่เหรออืม ไม่เอาละ นี่เอามะม่วงสักโลดีกว่า เอามะม่วงโลนึงค่ะ นี่ นี่เราจะใช้เราชนะนะคะ
วันนี้เราใช้เราชนะเลยค่ะ
<laughs> เราจะสแกน เอ้ยเอาไหมเอาเลยไหม
แล้วหนูว่าจะเดินดูพวกนู้น
เนาะไข่ลูกเขยก็มี
อลิซา
<laughs>
พ่อก้าอยู่ไหนลูก
อลิซา พอกลับเข้าบ้านค่ะ
เมื่อคืนกลับมากี่ทุ่มลูก
ประมาณเที่ยงคืน
พ่อก้าก็ขับเก่งเนาะพ่อก้าไม่กลัวเหรอเส้นทางแบบนั้น
<laughs> บอกพี่เป็ดว่าสี่ทุ่ม พี่เป็ด
เดี๋ยวหนูเดินของ
ไม่อยากเสี่ยง
พี่ว่าเดี๋ยวหนูเดินดูของ
แกไม่ไปด้วยเหรอเมื่อคืนนะ
อ่า ไม่พี่พี่เป็ดไม่ได้ไป
ข้าวกับข้าวเร็ว พี่เป็ดนะถ้าไปกับพี่เป้เราจะรู้อยู่พี่เป้จะกลับเร็วแกจะไปด้วยอยู่
อืม
ญาติมา
ถึง ถึงนาพี่ทองก็สามทุ่มกันแล้ว
ญาติพี่เป้มา
จ้ะ
ไม่โอ้ยมันไปไหนไม่ได้ถ้าวันเสาร์ไม่อยากอยู่ดึก
สองชิ้นสามสิบบาท ซื้อปอเปี๊ยะ โอ้ยอันนี้ก็น่ากิน ยำ <laughs> เอาเอาเอา ไปอ้าวหนูเอาอะไร ร้านน้ำ ชากาแฟ ชาเย็น
คนเยอะมาก
<laughs> พี่ว่าพี่ก็อยากกินนะชาเย็น
อันอันนี้มันแบบรับด้วย
เอออันนี้รับด้วย เอออันนี้รับ พี่เอาชาเย็นก็ได้ ชาเย็น ชาเย็น หนูเอาอะไร
เอาพวกมัทฉะ
ชาเขียวมัทฉะใช่ไหม
ค่ะ
มัทฉะหนึ่ง ชาเย็นหนึ่งค่ะ สแกนเราชนะนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวแม่ซื้อไส้กรอกก่อนอลิส ไส้กรอกสามสิบค่ะ มันมีสแกนป่ะยาย ไม่มีสแกนเหรอ เราชนะไง ร้านนี้ยายไม่มีนะคะ
ยายไม่เก่งพอทำไม่เป็น
<laughs> ยายกลัวทำไม่เป็น
บ้านเลยนะคะ
ไส้กรอก อ่ะเดี๋ยวเรารอน้ำก่อนนะคะอลิซ่าอยู่กับพี่เอ อยู่อยู่นิ่งดีจังล่ะ มามามา กินลูกชิ้นไหม ไม่เอาให้ คนเยอะมากนะคะเราถ่ายบรรยากาศให้ดู ร้านส่วนใหญ่ก็จะมีนะคะ ส่วนน้อยก็จะไม่มีสแกนเราชนะนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอน้ำอยู่ร้านนี้ก็มีนะคะ สั่งน้ำไป เจ๊เอ๋รอกันนะคะ กินลูกชิ้นเหรอคะเกมตุ๋ยเลยกินลูกชิ้นน่ะนะ อืม นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่ รอ รอค่ะ อ้าวได้มาแล้ว สองแพ็คสี่โลแปดขีด รวมทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะ ใช้เราชนะ อะไรล่ะลูก หืมอะไรคะ เออเอาไปไปไปเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย พบกับลิซ่าได้ใหม่นะคะ